ตัว SAPPE นะครับก็เมื่อวานมีประกาศงบออกมานะครับก็เอ่อถือว่าดีกว่าที่เราคาดนะครับก็ออกมาที่สามร้อยถ้าถ้าดูเป็น Core Profit ออกมาที่สามร้อยหกสิบห้านะครับ บวกมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็คิดเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของที่เราทำทำไว้ทั้งปีของปีนี้ นะครับถือว่าออกมา beat ได้ตามคาดนะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เอ่อเซลส์ในฝั่งที่เป็นกลุ่มประเทศ Middle East ฝรั่งเศสอินโดแล้วก็มาเลเนี่ยสามารถกลับมาทำยอด Record High ได้นะครับประเทศไทยเนี่ยก็ทรงเริ่มดีขึ้นนะครับหลังจากที่เขาไม่ได้มีการ rebrand ในตัว Beauty Drink เนี่ยก็เริ่มเห็นผมเองก็เริ่มเห็นคนเอ่อเอ่อหยิบทานมากขึ้นนะครับยอดขายในประเทศไทยเนี่ยก็ เอ่อถือว่าปรับตัวขึ้นมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งซึ่งถือว่าดีนะครับสำหรับสำหรับ SAPPE นะครับ ในของฝั่งของ Margin เนี่ยก็ขยายเหมือนกันแล้วก็เป็นเหตุผลที่เอ่อมัน beat เราเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้เรากังวลว่าในเรื่องของราคาน้ำตาลนะมันน่าจะ impact ตัว Gross Margin มาก มากกว่านี้นะครับแต่ว่าปัจจัยอื่นนะมันก็เข้ามาช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดขายในฝั่งของ Overseas เนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับเริ่มกลายเป็นสัดส่วนที่ใหญ่มากขึ้นในรายได้นะครับ ทำให้ Product Mix จะดีขึ้น Margin ดีขึ้นนะครับแล้วก็ราคาวัตถุดิบอื่นๆที่ไม่ใช่น้ำตาลเองเนี่ยมันก็เป็นเทรนด์ขาลงนะครับ บาทอ่อนเนี่ยก็ช่วยเหมือนกันนะครับเอ่อตอนแรกเนี่ยตอนประกาศงบมาเนี่ยหุ้นก็ดีดไปไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเอ่อปิดติดลบนะครับก็อาจจะเราเห็น Market Rumor มาเกี่ยวกับเรื่องของ มันมี message ค่อนข้างคลุมเครือว่าอ่าในเรื่องของ Capacity เนี่ยมันอาจจะไม่เหลือพอให้ SAPPE โตแล้วนะครับแต่ว่าเอ่อในความเป็นจริงนะครับเอ่อในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยก็เอ่อตัว เอ่อ Capacity เนี่ย run อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ SAPPE เนี่ยเคย run ได้ไปถึง ประมาณสามเอ่อ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Cap Capacity ใหม่เนี่ยก็จะเข้ามาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สองนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกสองปีข้างหน้าเนี่ยก็จะเพิ่มอีกทีละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าตลาดไม่ควรจะกังวลเรื่องนี้สักเท่าไหร่ด้วยนะครับในแง่ของของ Outlook เองเนี่ยก็ค่อนข้าง strong นะครับสำหรับสำหรับ SAPPE นะครับก็อยู่ในเฟสของการขยายช่องทางการขายแบบรวดเร็วนะครับก็ เอ่อมีการเพิ่งเข้าไปเอ่อสู่ห้างสรรพห้างสรรพสินค้าใหม่ที่ เอ่อเยอรมันได้นะครับก็จะเป็นการ target ในกลุ่มเอ่อประเทศอื่นๆนะครับนอกจากฝรั่งเศสนะครับที่อยู่ในโซนของ อี ยู เนี่ย อ่าไตรมาสสองเนี่ยก็คาดว่าเอ่ รายได้เนี่ยก็น่าจะเป็น New High ในประเทศกลุ่มประเทศที่เป็นฝรั่งเศสหรือว่าเกาหลีใต้นะครับก็คิดว่าใน Catalyst ในฝั่งที่เป็นเอ่อ Top Line เนี่ยก็ยังมีต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมี Global Marketing Campaign นะครับที่จะเปิดตัวใน เอ่อเดือนหน้านะครับอันนี้ก็ทางบริษัทก็ไกด์มาว่ามันก็จะน่าจะ endorse ด้วย เอ่อ K Celebrity นะครับที่น่าจะเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะครับอันนี้เราเดานะครับก็คิดว่าอาจจะเป็นอย่างเช่นแบบ เอ็น ซี ที หรือว่า NewJeans ก็เป็นได้นะครับแต่แต่ก็ต้องเป็นคนที่เอ่อหรือว่าเป็นแบรนด์ที่แบบมี Soft Power พอสมควรนะครับก็เอ่อนึกภาพเหมือนกับว่าลิซ่าที่ถือ Labubu นะครับมันก็จะเป็นฟีลประมาณนั้นนะครับอันนั้นก็เป็นเจตนาของของทาง SAPPE นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยในส่วนของของแคมเปญเนี่ยก็เข้ามาตั้งแต่ในไตรมาสหนึ่งแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อหลังจากเนี้ยก็จะมีแต่ Upside ที่เข้ามาจากรายได้เรื่องของของแคมเปญนี้นะครับ
อืม
ปีนี้เรามองกำไรว่าก็มีโอกาสที่จะมี Upside หน่อยๆด้วยนะครับเอ่อถ้า Demand หลังจากแคมเปญดีต่อนะครับเรามองว่าปีหน้าเนี่ย Upside ค่อนข้างเยอะสำหรับจากประมาณการของเรานะครับเพราะว่าราคาน้ำตาลเนี่ยก็เป็นเทรนด์ขาลงเหมือนกันนะครับปีนี้เขามีการล็อกราคาแล้วแต่ว่า ปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเอ่อถ้าเป็นถ้ายืนได้ในระดับนี้ของราคาน้ำตาลนะครับก็คงต้องมีการ เอ่อเอ่อ revise ราคาน้ำตาลลงนะครับก็จะเป็นผลบวกต่อ Gross Margin นะครับเอ่อเราอยู่ในช่วงการปรับประมาณการอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังชอบเอ่อตัว SAPPE อยู่นะครับ Maintain Outperform นะครับ Target Price เดิมอยู่ที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเก้า บาทนะครับ